ดีครับ เดี๋ยวทำคลิปตอนเช้าก่อน ก็เช่นเคยครับ คนเราก็หลงอยู่ในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ ทุกข์มากๆก็หาวิธีดับทุกข์ หาวิธีปฏิบัติ หาวิธีกระทำ ก็เอาความคิดความจำนั่นแหละไปหาวิธีสร้าง ความจำความคิดตัวใหม่ขึ้นมา หลงสร้าง นิ่งๆเฉยๆสบายๆสร้างภพภูมิขึ้นมา ไม่รู้ว่าเป็นอุปทานหลงไปเรื่อย หลงอยู่ในความคิดแล้วก็เอาความคิดความจำนั่นแหละไปปฏิบัติธรรม ไปสอนกัน ไปฝึกละวาง หาอยู่ที่นิ่งๆเฉยๆว่างๆสงบ นั่นแหละครับคืออุปทาน พุทธเจ้าท่านก็สอนอยู่มันเป็นอุปทานอาจารย์วิก็บอกมาตลอดว่า นะฮะ มันหลง มันคืออุปทาน ไปสร้างกรรมฐานสร้างวิธีปฏิบัติอะไรมันไม่มีวิธีปฏิบัติครับ วิธีเราก็ต้องคิดต้องจำหรือต้องฟังมาจากที่อื่นก็เป็นเรื่องสมมุติปรุงแต่งกันขึ้นมา ปรุงแต่งกันขึ้นมาบางทีก็บอก ถ้าเราไม่ปรุงแต่งต้องอาศัยการ ปรุงแต่งนี่แหละ เอออาศัยอาศัยก็ใช่อาศัยการปรุงแต่งครับ ถูก อย่างเช่นเราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมันต้องอาศัยการปรุงแต่ง อืมแต่คนบนโลกใบนี้เขาไม่ได้อาศัยเขาเป็นอยู่ในการปรุงแต่ง ปรุงแต่งของความคิดความจำปรุงแต่งเป็นตัวเป็นตนขึ้นมานั่นน่ะ พอปรุงแต่งเป็นตัวเป็นตนมันทุกข์มันก็ปรุงแต่งหาวิธีที่จะดับตัวดับตนก็แค่นั้นแหละ แล้วก็ปรุงแต่งอยู่อย่างนั้นแหละฮะก็คิดเอาจำเอาคือมันอยู่ในระบบตรงนี้หมดเลย ผมบอกเลยว่า เรายิ่งแสวงหาเท่าไหร่เราก็ยิ่งสร้างความจำความรู้ สร้างอุปทานครอบตัวเองนะฮะ ไปฝึกสมาธิฝึกสติเรานั่นแหละมันเกิดมาจากความจำความคิดของเราแล้วก็ไปสร้างแล้วก็ไปนิ่งๆไปหยุดคิดหยุดอะไรนั่นแหละ คิดขึ้นมาแล้วก็ไปนั่งหยุดคิดในสมาธิหรืออะไรนั่นแหละครับ อืม คือมันอยู่ในความคิดความจำความรู้สึกอารมณ์มันเกิดอยู่ในนั้นอยู่ มันจะพ้นการเกิดได้ไงมันก็มีเราตลอดเป็นผู้ กระทำผู้ปฏิบัติผู้ละกามราคะ ละอะไร คือไม่เข้าใจชีวิตของตัวเองไม่เข้าใจธรรมชาติของชีวิตว่า ทุกอย่างมันก็เป็นของมันอย่างนั้นมัวละกามคิดว่าตัวเองพ้นทุกข์ ละกามละโกรธอย่างเงี้ย เนี่ยก็หลงกันอยู่อย่างเงี้ยถ้าใครทำได้ ก็จะกลายเป็นพระอรหันต์อย่างเงี้ย นะฮะกำลังเปลี่ยนแปลงฝืนตัวเองไปในทางที่หลงผิด ใครเป็นผู้ละกาม ในเมื่อกามมันก็มีของมันอย่างนั้นนะเกิดมาแล้วใครเป็นผู้ละ นะฮะใครเป็นผู้ละโกรธ ใครเป็นผู้ละความดีใจพอใจ ในเมื่อมันก็มีเป็นมนุษย์ขึ้นมาแล้วมันก็มีของมันอย่างนั้นแหละเพราะการจำได้หมายรู้การเรียนรู้ของเราการที่จะละพวกนี้มันก็ต้องไปสร้างเอาสัญญาความจำความคิดความรู้หรือไปฟังมาจากที่อื่น เออแล้วก็มามโนต่อเป็น หาที่สงบว่างๆเฉยๆนะใช่ไหมที่พวกเธอจะละได้ เออ มันก็หลอกไปเรื่อยๆมันหลงไปเรื่อยๆนะฮะ ผมบอกมันเป็นอุปทานไปเรื่อยๆนะฮะ มันขาดผู้มีปัญญาจริงๆไงเหมือนอาจารย์วิทย์มานั่งอธิบายว่า ผมก็หลงเหมือนพวกคุณนั่นแหละไม่ใช่ว่าผมไม่เคยหลงไอ้เรื่องแบบเนี้ย คือมันอยู่ในความคิดความจำความรู้สึกอารมณ์เนี่ย นะฮะมันก็เลยมีตัวตนอยู่อย่างนั้นน่ะ มันก็หาวิธีออกจากความเป็นตัวตนเวลามันทุกข์มากๆอ่ะมันอยากออกจากความ คิดที่มันทุกข์อ่ะอยากออกจำจากความจำที่มันทุกข์มันเกิดความรู้สึกไปตามความคิดความจำนะฮะมันก็เลยหาวิธีที่จะหนีไป อืม อยากพ้นจากความทุกข์ทางใจก็หาวิธีไปนั่งสมาธิหาอะไรไปเรื่อยเปื่อยนั่นแหละฮะ เออหาวิธีละอารมณ์อย่างเงี้ย กดข่มตัวเองไว้กดข่ม ความรู้สึกที่มัน มันเป็นไปตามวัยนะฮะผมจะบอก อืมแล้วปล่อยก็ไม่ได้เราต้องเห็นมันไง เราต้องเป็นอิสระจากความรู้สึกนึกคิดอารมณ์จากกามราคะปฏิฆะ เป็นเป็นอิสระยังไงนะฮะ คือไม่ตกเป็นเครื่องมือมันแค่อาศัยใช้ไปตามเหตุปัจจัยตามช่วงของชีวิตนะฮะ นะครับ มันก็จะไม่ตกเป็นเครื่องมือก็จะไม่ทำอะไรผิด นะฮะ เออนั่นแหละ คนไม่เข้าใจจุดนี้ เออปฏิเสธตัวเองอย่างเช่นกามราคะอย่างเงี้ย เข้าใจว่ากามราคะนี่จะต้อง ไม่มีผัวไม่มีเมียอย่างนั้นจะต้อง ทั้งๆที่ อายุน้อยๆเนี่ยถ้าคนแก่มันก็ไปอีกแบบหนึ่ง ผมนี่ขี้เกียจมาคุยเรื่องพวกนี้อธิบายไปไม่ก็ไม่มีวันจบไม่มีวันเข้าใจตราบใดที่พวกพวกนี้ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่เขาจะไม่มีวัน รู้เลย ว่าเออเวลาเธอหิวเนี่ยเธอก็ต้องกินข้าวไหมอิ่มแล้วก็พอใช่ไหมแล้วถ้าเธอหิวเนี่ยเธอไปขโมยของเขากินเนี่ยมันติดคุกไหม เธอหิวเธอก็ต้องกินของที่เธอมี นะฮะ กินเสร็จแล้วมันก็อิ่ม อิ่มแล้วมันเดี๋ยวมันก็หิวหิวก็ต้องกินของที่ตัวเองมีของที่ตัวเองทำมาหากินสุจริต เออไปหาทำงานทำการได้เงินมา เออก็มาเลี้ยงครอบครัวอย่างเงี้ย ก็พวกเธอไม่เข้าใจเรื่องแบบเนี้ย ถูกสอนให้แบบ ยึดมั่นถือมั่น กามยึดมั่นในกาม กามนี่ก็รสชาติอร่อยอย่างเงี้ย พอไม่ได้กินก็ทุกข์กับมันอย่างเงี้ย หรือ ไม่รวยไม่มีเงินก็พยายามหาทำ ยึดมันจนต้องไปทำสิ่งที่มันผิดอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นภัยให้กับตัวเองติดคุกติดตารางอย่างเงี้ย เนี่ยเขาเรียกว่ายึดมั่นในกามจนเกินไป เออกาม ภพเนี่ยกามอะไรกามคุณห้าเนี่ยทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เธอไม่ได้รับรู้ เธอก็ทนแรงเสียดทานมันไม่ได้ ของสิ่งเหล่านี้ สุดท้ายก็ต้องเผลอใจไป นึกออกไหมฮะ ความโลภความโกรธความหลงก็เข้าครอบงำก็แค่นั้นเอง เออ ถ้าเธอรับรู้ ไม่หลงอยู่ในอำนาจของมันน่ะ ผิดชอบชั่วดีเธอก็เรียนรู้เอาทีเนี้ยนะฮะ เธอก็เห็น ทุกสิ่งเนี่ยเขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิเห็นถูก เห็นความคิดชั่วเห็นความคิดดี มันถึงดีชั่วอยู่ที่ตัวเรานั่นแหละ เห็นความรู้สึกดีเห็นความรู้สึกไม่ดีเขาถึงบอกว่าสัมมาทิฏฐิ เออ แล้วมันจะไปพ้นจากอะไรล่ะ ไปพ้นจากกามราคะพ้นจาก ปฏิฆะความโกรธความพอใจยินดีอย่างนี้เหรอมันไม่ใช่ นะฮะ คือเมื่อเรารู้มันแล้วเราก็ไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจมันไม่ให้เรามันเหนี่ยวรั้นเราไปทำสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่มันผิดที่มันต้องรับผลกรรม แค่นั้นนะฮะ เออเห็นโทษภัยของมันแล้ว ก็หมดความยึดมั่นถือมั่นที่จะไปทำชั่ว เออ สิ่งไหนมันดีเป็นประโยชน์เราก็ทำไปตามเหตุปัจจัยไม่ได้ยึดมั่นในความดี เออเมื่อไหร่เธอยึดมั่นตรงไหนมันก็มีตัวตนเธอตรงนั้นแหละเธอยึดมั่น อยากจะบอกเขา มันมีคนหนึ่งมาสอนผม เมื่อวานเนี่ยผมก็พูดไปหลายคำอยู่ ก็ไปตอบผมไม่ได้หรอก ได้แต่เลอะเทอะ อืมบอกให้ผมว่าละ ให้ให้ละวางไอ้ เรื่องอ่า กามราคะเรื่องครอบครัวให้ได้ก่อน เนี่ยไอ้คนพวกนี้มันชั่ว ใจมันชั่ว ผมต้องบอกมันไม่เห็นความชั่วในใจตัวเอง เนี่ยไอ้พวกเนี้ยชอบยุยงไอ้ ให้สงฆ์แตกคอกันให้ครอบครัวก็แตกแยกกัน เนี่ย ตัวเองพอไม่มีผัวไม่มีเมียแล้วก็ แล้วฝ่ายดีหน่อยคิดแล้วก็อยากไปบอกคนนู้นคนนี้ คือตัวเองพ้นไปแล้วก็ดีแล้วไอ้จากไอ้เรื่องชีวิตคู่นั่นนะ ผมบอกคนที่มันมีชีวิตคู่ก็ต้องรับกรรม นะฮะ รับกรรมอะไรก็ต้องดูแลกันไป เออ ก็ต้องดิ้นรน หาเงินหาทองเลี้ยงดูกันไปแต่ก็ต้องทำให้มันสุจริตแค่นั้นแหละ พวกนี้มักเอาความคิดความชั่วของตัวเองเป็นใหญ่ ผมก็บอกไปหลายคลิปแล้วว่าเออ คุณอยู่ในสถานะไหนคุณก็ทำหน้าที่ของคุณไปเถอะอย่าไปเบียดเบียนคนอื่นเขาในทางที่ผิด นะฮะ ทำมาหากินสุจริตเหมือนผมเนี่ย ผมบอกว่าสมสอนธรรมะเลี้ยงชีพผมก็สอน นะฮะคนที่จะมาปลดล็อกกับผมก็มีเงื่อนไข ส่วนคลิปเยอะแยะไหมลูกศิษย์บางคนฟังแล้วก็ เบาลงสบายหลุดพ้นก็มี ขนาดคุณ คุณอะไรว่าอยู่จันทบุรีแกหลุดพ้นไปแล้วแกก็ยังต้องมาหาอาจารย์เลย ต้องมาไหว้อาจารย์ นะฮะ ไม่มาไม่ได้ เห็นไหมก็เหมือนไอ้เว่ยหลางมันก็ไปหาปรินายกนั่นแหละ นะครับ เออเป็นผู้ที่เราฟังแล้วทำให้เราอ่ะพ้นจากความทุกข์ในใจอ่ะ หลุดพ้นออกจากวิมุตติหลุดพ้นออกจากส่วนนั้นนะ ก็แค่นั้นเองนะฮะ เออมันจะให้ไม่มีผัวไม่มีเมียไอ้พวกเนี้ย เออตัวตัวมันอภัพเรื่องความรักเลยฮะ อืมความรักเป็นสิ่งสวยงามฮะ
มันก็คงจะทิ้งพ่อทิ้งแม่ไปแสวงหานั่นนะ
อืม เออมันก็เป็นอย่างนั้นแหละคนถ้ามันมันหลงอยู่มันก็ไปได้เรื่อยเปื่อย มันก็พยายามคนพาคนนั้นคนนี้หลงเหมือนตัวเองเนี่ย
มันไม่ต้องการไม่อะไร
แต่คนที่เขาไม่หลงแล้วอ่ะลูกศิษย์พี่อ่ะ เขาเห็นความจริงแล้วเขาก็ไม่หลงเลย อืม
นั่นน่ะพวกมันคิดผิด
ก็มันอยู่ในความคิดมันก็คิดไปเรื่อยเปื่อยนั่นแหละมันก็คิดว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามความเชื่อความจำของมันนั่นแหละ
พ่อแม่
มันยังไม่เห็นเลยว่ามันคิดชั่วคิดดีคิดไม่ดีนะ นะ
ต้องละนู่นละนี่ก่อน
เออมาสั่ง
แสดงว่ามึงก็ต้องทิ้งพ่อทิ้งแม่มึงแล้วไปแสวง
เออ ผมบอกว่าเอ้ยเนาะคุณจะไปเปลี่ยนแปลงอะไร ร่างกายคนเราเนี่ยก็สอนกันไปแค่นั้นเอง สอนลูกสอนเต้านั่น ให้มันเป็นคนดีคิดดีทำดีพูดดีถ้ามันยังไม่พร้อมอย่างผมผมก็สอนลูกผมนะ เด็กๆมันยัง มันยังไม่ไปถึงจุดนี้ผมก็บอกเลยอย่าไปทำอะไรที่มันไม่ดีนะเว้ย เออคบเพื่อนก็คบเพื่อน เพื่อนไม่ดีเราอย่าไปคุกคีกับเขาคบได้ที่โรงเรียนอย่าไป คุกคีเราจะโดนภัยพิบัติไปด้วย เวลามีปัญหามา เออ ผมก็พยายามสอนอย่างเงี้ยเขายังไม่ได้เอาธรรมะเขายังไม่ได้คิดว่าเขาอยากจะเห็นอยากจะออกจากระบบความคิดความจำความรู้สึกแต่ภรรยาผมอะเรียบร้อยไปแล้ว ลูกชายผมเรียบร้อยไปแล้ว นะฮะ แล้วก็ลูกศิษย์ผมที่อยู่กับผมเขาก็เรียบร้อยกันหมดแล้วแล้วผู้ที่ ไม่ได้อยู่กับผมก็ตามที่กระจายอยู่ทั่วประเทศเนี่ยเขาก็เรียบร้อยไปหลายคนแล้ว
ไม่มา
ถ้ายังไม่พ้นจากตรงนี้เขาก็ยังต้องตามอาจารย์อยู่ จนมันหมดหลงอะนะฮะความหลงน่ะเราหลงมาตั้งนานตั้งแต่เกิดเนาะ มันไม่ใช่ว่าจะออกวันเดียวสองวัน ฮะ มันจะต้องเห็นระบบมันอย่างแจ่มแจ้งนู่น อืมเหมือนเหมือนน้องนัทพูดอะน้องนัทอะเออเพราะว่าผมไม่ประมาทอาจารย์ตอนที่ผมหลุดใหม่ๆเนี่ย โอ้ยมันต้องต่อสู้กับตัวเองความรู้ความคิดความจำอะ องค์ธรรมอะไรมันหลั่งไหลเข้ามา โอ้ถ้าผมไม่ต่อสู้กับตัวเองเนี่ยสู้กำลังมันไม่ได้อาจารย์เตือนไว้ว่าเอออย่าไปหลงนะนะแค่รับรู้มันอย่าให้มันกลับมาครอบอีก เออ อย่าไปสนใจเรื่องธรรมะเรื่องความรู้ในธรรมนั่นนะที่ ที่ฟังอาจารย์มาหรือฟังใครมาก็ตามที่มันเก็บไว้เป็นสัญญาเนี่ยอย่าให้มันกลับมาครอบอีกหลุดออกจากสัญญาแล้ว อืมเราก็ต้องเห็นการไปการมาของมันอย่างแจ่มแจ้งรับรู้มันได้เป็นแล้วอ่ะอย่าประมาท เพราะมันเหนียวรั้นมันจะทนแรงเสียดทานไม่ได้มันจะเข้ามาควบคุมเหมือนลูกศิษย์อาจารย์หลายๆคนเนี่ยนะที่หลงไปอ่ะกับความรู้ความจำ แล้วก็เกิดความอยากเกิดความเก่ง
รถมันมาไปไอ้แกลลอนอยู่
นั่นแหละฮะนัดเขาไม่ประมาทในส่วนนี้
ตรงนั้นอ่ะแกลลอนเขียวๆอ่ะ ผสมให้มันด้วยนะ
เขาก็ใช้เวลา
บอก
ขนาดหลุดในตอนนั้นเลยนะที่ผมช่วยนั่นนะ
เอาน้ำมันไอ้อะไร
น้ำตาไหลป๊อกเลยนะ
เก้าห้า
เพราะความไม่ประมาทไง
ร้อยหนึ่งแล้วก็ผสม
ครับ
เราจะได้ เอากับย่า
ก็เลย ทำให้นัดนะไม่ประมาทในธรรมก็เลยเห็นแจ้งตามอาจารย์ ไม่ถูกสัญญาพวกนี้เข้ามาครอบองค์ความรู้ก็เลยกลายเป็นไม่รู้จะไปบอกยังไง อาจารย์พูดอะไรมันเห็นแจ้งหมดเลยเห็นตามเห็นระบบมันยังไม่หลงเข้าไปเกิดในระบบ นั้นอีกรับรู้มัน อืม ก็ได้คุยกับอาจารย์เดี๋ยวเราโอ้อาจารย์ เวลาอาจารย์นัดไปหาอาจารย์อาจารย์ก็ไม่รู้จะพูด นัดก็ไม่รู้จะพูดยังไง ถ้าอาจารย์ไม่ถามนัดก็อธิบายไม่ได้หรอก แล้วก็ไม่รู้จะไปบอกไปสอนใคร เออแม้กระทั่งเคยได้ยินได้ฟังคนนั้นคนนี้เล่าเออเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่เข้าใจหรอก เขาก็สอนไม่ได้เขาเขาก็พูดได้แค่ของเขาเขาก็ไม่สามารถ ที่จะช่วยให้ ทำให้นัดหลุด แล้วออกมาเห็นมันอย่างแจ่มแจ้งได้นะครับ นั่นแหละก็เป็นสิ่งประเสริฐนัดก็พาพ่อพาแม่มาหาอาจารย์พ่อแม่ก็เปิดใจฟังอาจารย์ เมื่อก่อนก็ฟังพุทธวจนะ พอมีโอกาสได้คุยกับอาจารย์เขาก็รู้เลยว่าเออ มันยังมีอะไรที่มัน ที่มันวิเศษกว่านั้นที่มันพ้นไปมากกว่านั้นพ้นไปจากการฟังพุทธวจนะ นะฮะมันดีกว่า อาจารย์สามารถอธิบายอะไรที่มันลึกซึ้งกว่าพุทธวจนะคือมันสามารถเสียดแทนตัวตนของเขาได้ตนเขายอมอ่ะ ก็แค่นั้นเอง ผมไม่ได้ไปกดขี่ข่มเหงใครหรอก ผมพยายามที่จะอธิบายเพื่อหักล้างความเชื่อผิดๆดั้งเดิมอ่ะที่เราไปจำไปฟังมานะฮะเพื่อจะให้เห็นว่าทุกอย่างมันอยู่กับเราเนี่ยมันไม่เที่ยงยังไง นะฮะมันพ้นยังไง มันออกมาจากความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ได้ไหมได้แต่ไม่ใช่การไปทำสมาธิ อันนั้นมันไปหยุดหยุดคิดหยุดอะไร มันไปได้ภพภูมิอีกตัวหนึ่งขึ้นมา ที่เขาบอกว่าหินทับหญ้าอะไรอะหรือการไปฝึกสติไปรักษาคอยรู้ตัวทั่วพร้อมก็ได้ชั่วคราวครับคุณไม่สามารถใช้ชีวิตได้อิสระเลย พออะไรกระทบมาคุณก็จะต้องคอยทำอยู่อย่างนั้น หรือไม่ใช่ไปรู้ไปจำมาเยอะรู้เข้าใจหมด เออแต่เวลากระทบมันก็มีเราอยู่ก็คอยสะกดตัวเองไว้กับความว่างความนิ่งความเฉยนั่นนะ เออพอกดข่มตัวเองไม่ได้ก็ทุกข์ บางอย่างมันหนักหนักเกิน ความสามารถที่ตัวเองจะกดข่มจะหลีกเลี่ยงมันได้ก็สุดท้ายก็ ทนกำลังมันไม่ไหวก็แค่นั้นนะ เพราะคุณไม่ได้รับรู้จริงๆจังๆไม่ได้เกิดสัมมาสติสัมมาสมาธิ จริงๆมันมีแต่รู้ เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไอ้รู้น่ะมันก็อยู่ในความคิดความจำของคุณนั่นแหละ พอมันจำมันคิดมันก็รู้พอมันจำมันคิดมันก็รู้แล้วมันเสือกไปยึดเอาตัวเนี้ย อืมมันเชื่อ มันเชื่อว่ามันรู้จริงๆมันก็เลยไม่รู้ว่ามันอ่ะหลงอยู่ ถ้ามันหลงมันออกจากรู้มันก็เหลือแค่การรับรู้ รับรู้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจไม่หลงเข้าไปกระทำใดๆกับมันอีก ก็เลยไม่ต้องไปปล่อยไปวางอะไรไปยึดอะไร มันก็พ้นจากอุปทานทางใจนั่นแหละครับตาหูก็ทำหน้าที่ของมันไป ใจมันก็วางของมันไปโดยธรรมชาตินะฮะ เขาถึงบอกว่าถ้ามีปัญญามันจะสว่างทางใจมันจะวางของมันเอง มันไม่ต้องไปทำทางตากระทำทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายที่มันผัสสะเข้ามาหรอก นะฮะ ทุกอย่างไม่ว่าราคะปฏิฆะมันก็เกิดดับของมันนั่นแหละ อืมคุณจะไปหลบอยู่ตรงไหนนะคุณหลบคุณก็ต้องคิดหาวิธีหารูปแบบหาวิธีการ หาที่อยู่อาศัยใหม่ มันจะจบได้ไง เออในเมื่อสิ่งที่มันไม่เที่ยงอยู่แล้วก็ไปหาที่ที่มันจะหลบจะซ่อนจากความไม่เที่ยงอะ หนีจากการกระทบผัสสะก็เลยต้องเอาตัวเองหนีออกจากบ้านจากเรือนไป อืมแล้วก็ไปอ้างพระพุทธเจ้า เอออย่างนั้นอย่างนี้พระเจ้าท่านหนีออกไปแล้วท่านไม่สำเร็จพอท่านสำเร็จท่านก็กลับมาสอนคนในวัง ชาวบ้านอย่าไปทำแบบนั้นนะมันทุกข์ เอออย่าไปทำแบบฤาษีโยคีมันไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอกท่านพระองค์ถึงกลับเข้ามาในวังมาสอนคนไง มาอธิบายเรื่องพวกนี้โอ้เราหลง อืมจริงๆมันอยู่กับเราเนี่ยไม่ต้องออกไปไหนไม่ต้องไปทรมานตัวเอง ไม่ต้องไปทำอะไรเลยเราหลงเราหลงอยู่ในความคิดความจำความรู้สึกของเรานี่แหละ เอออันนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้พูดแบบนี้หรอกนะมันเป็นบาลีไม่รู้พูดเรื่องอะไร แต่พุทธวิทย์นี่เป็นคนพูดแบบนี้เพราะตรัสรู้ในเรื่องตรงนี้ตอนที่หลุดออกมาเนี่ยหลุดด้วยตัวเองไม่มีใครสอนไม่มีใครอะไรเลย มันวนอยู่กับความคิดความจำความรู้สึกอารมณ์ความรู้ทั้งหลายน่ะวนอยู่กับสติสมาธินั่นน่ะ ทำไปแล้วมันก็ไม่หมดสงสัยสักที จนหลุดออกมาออกจากระบบนั้นจนรู้ว่าโอ้ยคนหลงอยู่ในเนี้ยแล้วมันก็สอนคนไม่ได้ถึงต้องมาตรัสรู้ในธรรมไงฮะ ต้องมาอนุโลมปฏิโลมเส้นทางพวกนี้ว่าแล้วจะออกจากตรงนี้ได้ยังไงวะ ในเมื่อ สมาธิมันก็ไม่ใช่การทำสมาธิการทำฌานการการละการปล่อยการวางอารมณ์เราก็ทำมาหมดแล้วอ่ะ ตอนนั้นมันก็ไม่พ้นตอนที่มันหลุดออกมาเนี่ยมันเห็นความโง่ความหลงของตัวเอง แล้วจะพาจะไปทำยังไงจะไปสอนคนยังไงให้เห็นความโง่ความหลงของตัวเองเนี่ย เออสิ่งพูดไปอย่างเงี้ยมันไม่เพียงพอน้ำหนักมันไม่พอ ก็ต้องตรัสรู้ธรรมขึ้นมา จนเห็นทั้งระบบว่าอ๋อมันจะออกอย่างนี้ ขนาดเห็นระบบมันอะตรัสรู้ตรงนี้ยังไปช่วยคนยากเลยนะฮะ เออ ลูกศิษย์ผมอะแต่คนที่เดินตามผมอะ ผมเผยแพร่ธรรมมาห้าปีนะเอาที่ปลดล็อกตรงนี้มาแต่เผยแพร่ธรรมมาก่อนหน้านั้นอยู่ แต่รับปลดล็อกเนี่ยประมาณห้าปี ลูกศิษย์ผมนะที่ตามผมจริงๆนะฮะ ไม่ถึงปีสองปี สูงสุดสองปีกว่า นะฮะ ที่เขาบอกว่าเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปี นะฮะ ไอ้เจ็ดวันเนี่ยแค่หลุด ผมอะไม่ต้องเจ็ดวันหรอก น้องนัดหรือหลายๆคนน่ะหลุดตรงนั้นเลย นะฮะ แต่ว่าเวลาใช้เวลาที่จะอยู่กับอาจารย์ที่จะเห็นแจ้งแจ้งตามอาจารย์นี่โดยไม่ประมาทเนี่ยนาน จนมัน หลุดพ้นออกจากร่องของความคิดความจำความรู้สึกอารมณ์เนี่ยพ้นออกมาจริงๆวิมุตติหลุดพ้นจริงๆไม่หลงเข้าไปเกิดอีก นั่นแหละแล้วเห็นแจ้งในระบบพวกนี้นั่นถือเป็นว่านานว่าเธอสำเร็จ สำเร็จในในปัญญาของเธอแล้ว เธอเห็นแจ้งแล้วเธอไม่หลงเข้าไปเกิดกับมันอีกแล้วปล่อยให้มันเกิดดับของมันไป อืมแค่อาศัยใช้ไป เนี่ยฮะ อืม ไม่ใช่สำเร็จโอ้ยปล่อยวางสำเร็จ จิตว่างแล้วสำเร็จ อืมเป็นโสดาแล้วสำเร็จสกิทาอนาคาพระอรหันต์อะไรมันคนละเรื่องครับถ้าใครได้มาเจอผมนี่จะรู้เลยว่า อาจารย์ โอ้โหที่อาจารย์สอนมันสวนกับมันไม่ใช่แบบที่เขาสอนกัน เมื่อก่อนผมไม่รู้ดิฉันไม่รู้กับผมไม่เข้าใจดิฉันไม่เข้าใจ เออทำไมอาจารย์ต้องว่าคนนู้นคนนี้เออมันคิดไปแบบนี้นะอาจารย์พอมาสัมผัสกับอาจารย์จริงมาเห็นตรงนี้จริงๆมันถึงรู้ว่าโอ้โห มันไม่ใช่สักอย่างที่เขาสอนกันอยู่นะ พาคนหลงหมดเลยอาจารย์ไปอีกแบบนึงที่มันพ้นไปจริงๆมันเห็นตรงนี้จริงๆมันเลยไม่หลง ถ้ามันไม่เห็นตรงนี้มันหลงยังไงก็หลง ทุกคนบนโลกใบนี้ยังไงก็หลงยังไงก็เชื่อเชื่อว่ามีครูบาอาจารย์มีพุทธเจ้าต้องทำอย่างนี้ต้องละกามราคะละปฏิฆะละนู่นละนี่ละตัวตน อ่าต้อง เอ่อสละทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องไม่ ไม่มีกิเลสอะไรมันหลงเชื่อไปจริงๆอาจารย์แต่ถ้าเห็นตรงนี้ในจุดนี้แล้วแหละสว่างกับมันแล้วเนี่ย โห นี่แหละ ที่อาจารย์บอกว่าคนมันยังหลงเกิดอยู่มันเลยเชื่ออยู่ถ้ามันไม่หลงเข้าไปเกิดมันเห็นการเกิดอย่างแจ่มแจ้งอ่ะ มันแค่อาศัยมันไม่มีความเชื่ออะไรหรอกครับมันเชื่อในสิ่งที่เห็นอย่างเงี้ย เนี่ย เชื่อในรูปในนามที่เห็นตามความเป็นจริงมันไม่ปฏิเสธ อืม นะฮะ เนี่ยเพราะมันเห็นจากข้างในแล้วมันเลยสว่าง นะฮะ สว่างทั้งข้างนอกข้างในไม่หลงไม่หลงข้างนอกไม่หลงข้างในแค่อาศัยเป็นกลางใช้ไป นะฮะ ไม่หลงข้างนอกคือคือตากระทบปั๊บไม่หลงหูได้ยินปั๊บไม่หลงไม่หลงเข้าไปยึดมั่นถือมั่นอ่ะแต่เห็นอยู่รับรู้อยู่จะใช้ก็ใช้ใช้ให้มันถูกต้องนะฮะแค่นี้แหละโอเคคลิปนี้ผมก็เจาะขอจบแค่นี้ดีกว่าเอาไว้พูดไปเรื่อยๆคลิปมีเยอะแยะไม่มีวันตันหรอกอาจารย์วิทย์แล้วก็ พูดเรื่องแบบนี้ จนตายเลยครับ เออทิ้งไว้เป็นมรดกโลก คนรุ่นใหม่อาจจะได้มาเปิดฟังบ้างคลิปไหนที่พูดจาเพราะเพราะอืมแต่แม่ไม่อยากพูดเพราะไอ้เหี้ยไอ้แม่เย็ด